มันเนี่ยมันรักอายเนี่ยมันเนี่ย
เพราะว่าเลยไปแล้วไง
อันนี้บอกเลยไปแล้ว
ไม่ใช่ก็ลองตั้ง เราตั้งมาก็คือ
พี่เปาไม่
บอกง่ายๆก็คือเมียเกาหลีนี่ กับเมียฝรั่งนี่จะมีความแตกต่างกันหลายบ่หรือจังได
สุดยอดค่ะ
เอาลองประกาศได้กันนะ ก็คือ
ต้องบอกสิ
คนที่อยากเป็นเมียเกาหลีนี่ เป็นจังไดก็คือว่าสุขสบายดีบ่ แล้วก็ร่ำรวย
ไม่พี่
ก็เจ้า
เหมือนที่เขาพูดไหม
ก็เจ้าเปย์เฮาบ่จั่งซี้นะ
ไม่ คนเกาหลีนี่ก็คือเขาจะให้แค่เรา คุณอยากกินอะไรได้กิน
อืม
คบกันแรกๆนะคุณอยากกินอะไรได้กินอยากช็อปช็อปแต่เขาจะไม่ให้เงินเรา
ครับ อืม
บ่ให้เงินเลย พวกเกาหลีเนี่ยสังเกตเลยมันสิเปแต่รอบแรกพอนานๆไปเนี่ยอยากกินอยากเล่นอยากเที่ยวพาไปก็แต่สิบ่เปเรื่องเงิน แต่บัดนี้พอไปเป็นครอบครัวไปแล้วนึง
อืม
สิให้เฮาแค่พอได้ใช้ บ้านเนี้ยผู้ชายเป็นใหญ่
อืม
บ้านนี้ผู้ชายเป็นใหญ่
เป็นความรู้หลายๆที่
ก็คือ
สำหรับ
ถ้าคุณมีลูกไปแล้วคุณก็คือมีหน้าที่เลี้ยงลูก
สำหรับคนที่
ไม่ทำงานไม่อยากให้ทำงานบ้านนี้ก็คือ ในความคิดของเฮานี่ก็คือประมาณว่า เขาสิย้านเฮามีเงินและย้านเฮาหนีจากเขาอันนี้บ่รู้นะสำหรับความคิดของคนอื่นสำหรับความคิดของเฮาพอเวลาอย่างหนึ่ง เฮาเวลาเฮาอยากไปเฮ็ดงานเนี่ยคือทะเลาะกันตลอดส่งลูกไปโรงเรียนปึ๊บแต่ก่อนส่งลูกไปโรงเรียนลูกปีกว่าเนี่ยส่งลูกไปโรงเรียน
ตายเนาะ
ผัวออกไปเฮ็ดงาน ลักไปหาเฮ็ดงานได้เฮาค่ะลักไปหาต้อขนตาไปหาเฮ็ดเล็บ
อื ม
อืม
ลักไป ถ้ารู้ปุ๊บนี่ผิดกันเลยเลวกันว่าเป็นอย่างเธอคือไปถ้าเอ้าฉันไปเป็นอย่างฉันอยากได้เงินฉันอยากได้เงินมาช้อปปิ้งฉันอยากได้เงินมาซื้อของฉันอยากได้เงินส่งมาให้พ่อแม่ จริงอยู่คุณ support ฉันตรงนี้ก็คือ support เดือนละแสนนี่ก็คือ500,000 600,000ส่งไปเป็นเงินไทยกับ13,000 14,000แต่มันไม่พองวดรถเรา
อืม
งวดรถเราล่ะ
ถูกต้อง
ทีนี้พ่อแม่เราล่ะลูกเราล่ะ
สารพัดอย่างเนาะ
อืมใช่
ใช่งวดรถก็เดือนละ12,000ใช่ไหมถ้าสมมติว่างวดรถ12,000และไม่เหลือ
แม่นบ่ล่ะ จิปาถะ จิปาถะ
บัดนี้ เวลาเป็นเทศกาลวันหยุดวันแดง เธอต้องเอาเงินให้แม่ฉันนะ
อื
เธอต้องเอา
ม
ใส่ซองให้พ่อแม่ฉันนะเธอต้องมีของขวัญให้พ่อแม่
โอ
โอ
ฉันนะ
้
ตายเลย <laughs>
วันแดง ไม่ต่ำกว่า200,000 300,000
อืมครับครับครับ
แล้ววันแดงที่นี่เยอะมาก
ใช่ก็คือวันสำคัญอ่ะเราต้องยื่นให้พ่อแม่เขา แต่พอเราลองพูดปุ๊บอันนี้คนอื่นนุชอันเฮาบ่รู้นะคนอื่นเนี่ย เขาบ่รู้ว่า สามีค่ะสามีเขาอาจสิให้แต่สำหรับสามีเขาก็คือว่า
อืม
เขาเคยว่าวันนี้เป็นวันสำคัญวันพ่อของเมืองไทยนะต้องมีของขวัญให้พ่อวันนี้เป็นวันแม่นะต้องมีของขวัญให้แม่เมื่อนี้สงกรานต์นะต้องมีของขวัญให้แม่ให้พ่อปีใหม่นะ ต้องมี บ่มีบ่เคยมีอย่างเลย บ่เคยมีหยังสำหรับเฮาเฮาบ่ได้เว้าตอแหลนี่ค่ะบ่เคยมีหยังแต่ละเทื่อ
นี่คือชีวิตเนาะ
วันเกิด วันเกิดพ่อแม่ปึ๊บ
เมียเกาหลี
ส่งเงินกลับไปให้แม่ เออ อันนี้เป็นของโอป้าฝากมาให้เด้อแม่เด้อ เว้าเอาหน้าผัว
อืม
แต่บ่ได้เว้าให้หมู่ฟังเด้เว้าเอาหน้าแม่ซื้อให้แม่ให้แม่ดีใจ
บาดนี้คำถามก็คือ ที่เฮาได้เมียเอ้ยที่เฮาเป็นแฟนเกาหลีแม่นบ่เมียเกาหลีก็คือ เขามีเงินเดือนให้เฮาส่งกลับบ้านหยังบ่ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่มีงานทำ เฮาอยู่นำเขาเจ้าจั่งซี้นะ
อันนี้มันเป็นข้อตกลงระหว่างคนนะคะ
อืม ก็คือ
แต่สำหรับ เฮานี่ก็คือณตอนนี้ก็คือ ถ้าเฮาบ่หาเฮาก็บ่ได้
ว่า
อยู่ก็คือแค่ว่าอาศัยได้วีเฮ็ดงานอยู่สบายกูไปไสมาไสก็ได้แบบเนี้ย
อาศัย เว้าง่ายๆก็คืออาศัยได้วีให้อยู่บ้านเมืองเขาเจ้าแบบถูกกฎหมายหากินง่าย
ใช่ ไปไสมาไสก็ได้อยากเฮ็ดหยังก็ได้
แบบเออโอเค ครับๆอันนี้เป็นความรู้นะครับผมเนาะเป็นความรู้
แต่มันสิบ่เปคือพวกฝรั่งฝรั่งเนี่ยมันแต่คนบ้านเนี้ย บ่เอาพ่อเอาแม่นะ บ่เอาพ่อเอาแม่เลย
อืม ประเทศนี้นะ
ใช่ ประเทศนี้เขาสิบ่เอาพ่อเอาแม่
ประเทศเกาหลีนะครับผมก็คือเขาไม่เอาพ่อเอาแม่เนาะ
เขาสิบ่ค่อยเอาพ่อเอาแม่ถ้าเฒ่าๆมานี่ป่วยนี่เขาเอาไปปะไว้โรงบาลถ้าคนบ่มีอหลีเอาไปปะไว้โรงบาลตายปุ๊บ
อืม โรงบาลก็คือแบบ
แค่เอาศพไปทำ
เว้าง่ายก็คือไอ้บ้านคนชราแม่นบ่หรือจั่งใดส่วนมาก
มันมีโรงบาลเบิ่งเด้ก็คือข้างบ้านข้างบ้านของหนูน่ะก็คือ
อืม อืม
อันนี้บ่รู้ว่าครอบครัวคนอื่นเป็นจั่งใดก็คือข้างบ้านเนี่ย
อืม
เฮามาอยู่นี่7 ปีเนาะข้างบ้านเนี่ย ก็เลยถามว่าเอ้า แบบคนขี้เมาหั้นนะก็เลยว่าเอ้าบ่มีพ่อมีแม่ติ
อืม
แม่อยู่โรงบาลเอ้าแม่อยู่โรงบาลคือบ่เห็นเขาเจ้าไปเฝ้าไปนั้นเขาไปเฝ้าบ่บ่บ่ได้ไปเฝ้า ก็คือ เดือนหนึ่งไปเยี่ยมเทื่อหนึ่ง ไปเบิ่งซื่อๆถ้าตายก็คือเผาจบอยู่บ่อนหนึ่งลูกเฮ็ดอยู่บ่อนหนึ่งแต่ลูกเฮ็ดแล้วลูกก็ไปแต่ลูกแต่พ่อแม่เฮ็ดยังบ่แล้วพ่อแม่ก็ต้องเฮ็ดให้งานเจ้าของให้แล้ว
อืม อืม
คือสิบ่ช่วยเดะ บ่ช่วย
ใช่คนเกาหลีเขาไม่ช่วยกันนะเห็น
ไม่ช่วย
อืมแตกต่างจากไทยเราแรง
ไม่ช่วยไม่ดูแล
แสดงว่า
บ้านเฮา
มีความแตกต่างหลายเนาะ
แตกต่างหลาย
ระดับเมียฝรั่งกับเมียเกาหลีนี่จะมีความแตกต่างกันก็คือสรุปลองสรุปให้ผมฟังกันนะว่า เมียฝรั่งกับเมียเกาหลีนี่จะมีความแตกต่างกัน
เสื้อจะไหม้แล้วนะพี่จับ
ขนาดไหนแบบไหน
บ่รู้นะเพราะว่าบ่เคยเป็นเมียฝรั่ง
แม่นๆๆก็คือแบบ
ก็คือในเมียเกาหลีเนี่ย
ในเมียเกาหลีเอา
ต้อง support ตัวเอง
support ตัวเอง
บ่หาก็บ่ได้ใช้
อืม
แต่เมียฝรั่งนี่บ่รู้ว่าเขาเป็นแนวใด
จะได้เป็นแนวทางนะครับให้กับ น้องๆนะครับที่อยากจะ
ที่บอกว่าผัวให้ใช้เดือนเท่านั้นเท่านี้20-30
มีแฟนเกาหลีเนาะ
ล้าน ถ้ามีก็พ่อยกหำดมซะ <laughs> อหลี
เอาจั่งซั้นเลยบ่เอาจั่งซั้นเลยบ่
มันบ่มี บ่มี
เอาจั่งซั้นเลยบ่ <laughs> โอเคโอเคจะได้โอ้นะเป็นความรู้นะครับผมสำหรับน้องๆหรือพี่ๆเพื่อนนะครับผมที่อยากจะ
บ่มี น้อยน้อยน้อยที่สิมี ขนาดแม่ย่าเฮาไปนอนโรงบาลเนาะ
มีแฟนโอป้านะครับผมมีแฟนเกาหลีเนาะ
แม่ย่าเฮาไปนอนโรงบาลนี่ ไปผ่านิ้วฮอเพีย ถามว่าเอ้าคือบ่ไปนอนเฝ้า คือบ่ไปนอนเฝ้าแบบนี้นะ
อืม
บ้านเฮาก็ต้องไปนอนเฝ้าไปเฝ้ามันบ่ไปเยี่ยมนอนโรงบาล
แม่นๆ
นอนโรงบาลเดือนกว่า ไปเยี่ยมเทื่อเดียว ถามเอ้าไปเยี่ยมแม่เจ้าบ่ไปเยี่ยมเฮ็ดหยัง
อย่างคนเกาหลีจะดูรู้ได้ไงว่าคนไหนมีเงินไม่มีเงิน
อันนี้ไม่รู้นะ
อืม
บอกไม่ได้ เพราะว่าการแต่งตัวของเขามันก็เหมือนกันทุกคน
ถูกต้อง
แต่งตัวดูดีทุกคน
เนาะเกาหลีแต่งตัวถือว่า trend ถือว่าระดับ
เพราะว่าหนึ่งถ้าเขาจะคบเราทีแรก เขา support เราทุกอย่าง อยากกินอยากเล่นอยากเที่ยว
อ่ะครั้งแรกครั้งแรกเอาครั้งแรกเลยที่ว่าคบกันใหม่ๆน่ะเขา support เราดีมากไหมหรือแบบไหนอย่างไร
ไม่ได้บ่มีการ support เลยถามว่าบ่คิดอยากมักอีก
อืม
เถ้าแก่ยุใส่ มึงบ่อยากได้วีบ่แนวนั้นแนวนี้บ่
อืม
ก็เลยแบบ
อยาก
คบซื่อๆ
อยากจะมีวีแม่นบ่เว้าง่ายๆก็คือเราอยากจะมีวีถูกต้องเนาะ
มาหาเงินมันทุกข์มายากมาตะกี้อยู่งานสวนเนาะ
เออเราบ้านนอกเนาะเรามาแบบเราอยากสร้างฐานะเจ้าของเนาะบ่ล่ะ
แม่น ลี้พ่อแม่มามีเงินติดตัวอยู่2,000กว่าบาท มานำเอเจนซีเอเจนซีในหมู่บ้านขึ้นออกบ่แต่ก่อนมาเอเจนซีในหมู่บ้านน่ะ
อืม
เป็นแสนน่ะ ถ้าบ่ผ่านก็คือเมื่อต้องใช้หนี้เขาเด้บ่คือทุกมื้อนี้คู่มื้อนี้มาบ่ผ่านก็เมื่อก็ โมฆะแต่ก่อนถ้ามาบ่ผ่านคุณต้องติดหนี้เขาเด้สมัยแต่ก่อนนะ
ครับครับแม่นๆครับแม่น
มันบ่คือกัน สมัยแต่ก่อนยังบ่จักร้านนวดร้านเนี้ยซ้ำ
เป็นความรู้หลายๆความรู้หลายๆอืมครับผมครับผม
อย่าเอาทอผัวเกาหลีนะ พอลีกก็ลีก พอห้างก็ห้าง
มาอยู่เกาหลีกี่ปีแล้วเนี่ย
มาแต่ก่อนจะมา3 เดือนไปกลับ3 เดือนไปกลับ เพราะว่าเถ้าแก่บ่ให้เวอเถ้าแก่แพง
อืม
ก็คือแบบเขารักเขาเห็นนะว่ามั่นแนวนั้นแนวนี้แบบเฮาอยู่ตามสวนตามหยังแล้วเฮาเห็นแบบเห็นตัวนี้มันยังบ่แล้วเฮาก็เฮ็ดเห็นตัวนี้ยังบ่แล้วเฮาก็เฮ็ด
แสดงว่าที่แรก ก็อยู่งานสวนบ่ครับหรือเป็นจั่งใด
สวนสวน
อ๋อมาที่แรกเลยเป็น
สวน
มาอยู่สวน
มาอยู่สวนไปอยู่กับน้อง มาอยู่กับน้อง
อืม
มาอยู่กับน้อง แล้วน้องนี่
สวนก็คือถูกต้องบ่หรือว่า
เฮ้อมานำเอเจนซี
มาผี มาเอเจนซีแม่นบ่
มานำเอเจนซี
อ๋อ
มากับน้องแล้วเขาแยกไปแล้วไปอยู่กับผู้เฒ่าวัน มีคนจีนนำคนเกาหลีนำเงิน 40,000ไปจ่ายงวดรถไว้3
อืม
งวด
40,000 40,000ก็คือลักมาบ่ให้พ่อแม่รู้ที่แรกก็ได้
แต่ 40,000นี่ไปจ่ายงวดรถไว้ละ3 งวด ก็คือ ถ้ามาบ่ผ่านก็ได้กลับเมือก็อุ่นใจรถบ่ถูกยึดอยู่3 เดือนกูก็ต้องหาเงินได้
แม่นๆๆๆเนาะแม่นๆอืม
กูบ่มีเงินก็ยากกูบ่มีกินก็ยากขอรถกูไว้ก่อนเนี่ยประมาณเนี่ย
แม่นๆ
ในใจ บัดนี้มาก็บังเอิญผ่าน
มาแต่กี้มาแพงผมเนาะผู้ใดเขามาแพงแม่นๆๆ
แพงได้แสน 120,000พู้นสมัยแต่กี้น่ะ
แม่นๆ
ถ้าบ่ผ่านลบเมือผัดติดหนี้เขาอีกเด้
แต่กี้
บ่คือคุมื้อนี้เด้
แม่นครับแม่นครับ โอ้วิถีชีวิตคนสู้ชีวิตเนาะ
มาฮอดแล้วจั่งโทรบอกพ่อบอกแม่ว่ามาเกาหลี
อืม
เอ้า คือบ่บอก เพราะว่าบอกแต่อ้าย เขาเลยว่า โอ๊ยว่ะ
สรุปแล้วก็คือ เมียเกาหลีกับเมียฝรั่งนี่จะมีความแตกต่างกัน เมียฝรั่งนี่เขายังเปย์เนาะเขายังแบบ
ฝรั่งนี่
support ดีนะก็คือ
มันต้องการคนดูแล
ต้องการคนดูแล
ฝรั่งมันต้องการคนดูแลนะ แบบมันอยู่ระยะยาว
อืม
แต่ถามในส นุช เฮาคิดว่าเนี่ย สไตล์เกาหลีกับสไตล์ฝรั่งนี่ สไตล์ฝรั่งเนี่ย เห็นบ่มันสิฟ้าวเฮ็ดงานแต่ยังน้อย เฮ็ดงานแต่ยังน้อยเพิ่นแล้วก็เก็บเงินบัดเนี่ย เก็บเงินไว้ใช้ตอนแก่แบบสุขสบาย
ครับ อืม
แต่เกาหลีเนี่ย หากินประทังชีวิตซื่อๆคนเกาหลีเนี่ย
อืม
เดือนส้นเดือน เดือนส้นเดือน
อืมเข้าใจแล้วบัดนี้
นอกจากพวกที่หัวธุรกิจอะหลี
แม่นบ่ครับ
แม่น ถ้าคน ธรรมดานี่ก็คือ เดือนส้นเดือน เดือนส้นเดือน คือบ้านเฮาเนี่ยแหละ
อืม
แม่นอยู่เฮาคนไทยอ่ะเฮามาเฮ็ดงานในเกาหลีเนี่ย เฮาได้เงินหลาย เพราะว่าหยังเฮาเก็บเฮาประหยัด แต่บ้านเขานี่บ่เหลือเลย แต่ละเดือนแม่นอยู่เขาได้เงิน3 ล้าน4 ล้าน ค่าใช้จ่ายแต่ละอย่าง บ่เหลือ เดือนส้นเดือน
เอาละครับผมคลิปนี้เป็นความรู้เนาะเป็นอะไรอะโทรศัพท์
ไป
เอ้ย โอเคนะครับผม
ส่องหน้าหนูทำไม
เออ
เดี๋ยวตัดออกได้
เป็นความรู้นะครับผมเป็นแนวทางนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนเนาะที่อยากจะ เข้ามาแล้วอยากจะหาโอปป้านะครับผมก็ ระหว่างเมียฝรั่งหรือว่าเมียเกาหลีอันไหนมีส่วนต่างกันแบบไหนนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่ๆเพื่อนเนาะโอเคครับผมสวัสดีครับ